สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านครับผม วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่กันนะครับผม ชามละ ห้าสิบเก้า บาทนะครับผม เติมได้ไม่อั้นนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ครับผม นี่นะครับผม มาถึงแล้วก็มายืนสั่งตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปทางนู้นนะครับผม อาหารตามสั่งก็มีนะครับผม มีให้เลือกหลายอย่างนะครับผม ส่วนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีให้เติมนะครับผม นี่นะครับผม นี่เป็นปีกไก่นะครับผม แล้วก็ขาไก่หัวเข่านะครับผม อันนี้เติมได้ไม่อั้นนะครับผม ก็มีเลือดนะครับผม อันนี้เติมได้ไม่อั้นเลยนะครับผม เป็น ถ้วย ห้าสิบเก้า บาทนะครับ กินหมดแล้วเพิ่มได้อีกนะครับผม เติมได้ไม่อั้นนะครับผม นี่นะครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผม ห้าสิบเก้า บาทนะครับผม นี่เป็นเจ๊ใหญ่วันนี้นะครับผม <laughs> นี่เจ๊ใหญ่นะเลี้ยงน้องก่อนกลับบ้านนะครับผม วันนี้เจ๊ใหญ่ใจดีนะครับผม ก่อนกลับบ้านเจ๊พามาเลี้ยงนะครับผมวันนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ